มาถึงบ้านแล้วนะครับ เรามางานบวชของหลานชายนะครับ เดี๋ยวตามไปดูงานบวชกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปบ้านงานกันนะครับ เป็นวันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปโกนผมนาคกันนะครับ ที่วัดมาบตะโกเอน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ที่บรรยากาศงาน
ไปไปกัน
รีบไป เฮ้ย น้องหมา เฮ้ย เขาเริ่มมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ผมนาคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปบ้านงานกันนะครับ แล้วก็ ไปหล่อนาคที่บ้านงาน เพราะว่านาคเขาจะ แห่รอบหมู่บ้านนะครับ คืนนี้มีวงดนตรีมาฉลองนะฮะ กำลังทำ เวทีกันอยู่ นี่นะครับ เอ่ <laughs> มีวงดนตรีพร้อม ทุกคน ได้เสื้อเด็กเสิร์ฟมาแล้ว งานอุปสมบทนาคโจนาคบอย คือ ให้อาเสิร์ฟอาหาร ดีมากๆเลยหลาน โอ้โห ทุกคนตอนนี้พร้อมไปเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วครับ ที่งานบวชหลานชาย มี ตาด้วย เดี๋ยวตามไปดูในงานนะครับ ไปเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ที่งานกันนะครับ <laughs> สองคน ด้านหน้าเขาเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ
ทดสอบเฮ้ เฮ้ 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 เฮ้
นี่เขากำลังเปิดงานกันนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่นี่คือบรรยากาศงานนะครับ
จง มีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้พระนาคของเรา
สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังทำเหรียญอยู่นะครับเราก็จะมี เป็นเหรียญแบบนี้นะคะแล้วก็ เราจะนำไปโปรยพรุ่งนี้นะครับ ที่วัดมาบตะเกรดเดี๋ยว ช่วยกันทำนะครับ ทุกคนเรากลับบ้านแล้ว
ตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ นั่งเป่าผมให้ผมแห้ง เดี๋ยวจะเข้าไปนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเช้านะฮะ เป็นวันที่สามแล้วที่มาที่บ้าน เอ่อพรุ่งนี้เขาจะมีแห่นาคไปบวชนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้เก็บเหรียญโปรยทานหรือเปล่า เจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับวันนี้วันที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นงานบวชแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันที่งานบวชเราจะไปชิงเหรียญโปรยทานกัน เดี๋ยวไปดูในงานนะครับ
<laughs> วิ โอ้ <laughs> นาคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถวาย เดี๋ยวเราจะ ให้ตังค์
<laughs> มีขนมจีนนะครับตอนเช้าก่อนที่จะไปบวชแล้วก็มีหมูทอด อ๋อมีลาบนะครับ อันนี้พี่สาว <laughs> อ่ะหยิบอะไรพลอย อะไร <laughs> โอ้อันนี้คือ
น้ำพริกหมู
น้ำพริกหมูนะครับอันนี้เป็น แกงมะเขือ หลานนั้นหลานสาวกินขนมจีนนะครับ แล้วก็ พี่สาวก็กำลังตักเป็นอาหารบุฟเฟ่นะครับทุกคน บุฟเฟ่ตักเอง อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าที่เขากำลังจะไป ถึงวัดแล้วนะครับ บรรยากาศในงานนะครับเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศโดยรอบกันแล้วก็ไปเตรียมโปรยทานนะครับด้านหลังจะมีผู้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังรอนาคอีกรูปหนึ่งกำลังบวชอยู่นะครับตอนนี้เขากำลังจะโปรยทานนี่เตรียม <laughs> เตรียมกระเป๋ามาแล้วนะครับ
จะให้เต็ม
โอ้ เดี๋ยวรอ ตอนนี้ดังมากเลยนะครับตอนนี้เขากำลัง โปรยทานกันเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศโดยรอบเลยครับ ได้อันเดียวทุกคน หนึ่งอันแล้วหนึ่งอัน ทุกคนเราไม่ได้เงินเลยเด็กหมดเลย <laughs> ไม่ได้สักบาท
อาการมันเป็นยังไงคะไหนพูดหน่อย
ไม่ได้ บาทเลยโดนเด็กแย่งหมดเลย ได้กี่บาทแล้ว ได้กี่บาท ได้กี่บาทได้กี่บาท ไม่ได้สักบาท ไม่ได้สักบาท
ไม่มีเลยสักบาทค่ะ
ไม่ได้อะไรสักบาท เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อ นี่รอบที่สามแล้วนะครับ บาย บวชเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาของการบิณฑบาตครั้งแรกนะครับ พระใหม่ ก็จะมีคนมารอบิณฑบาตเยอะเหมือนกันนะครับ สาธุ โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจในการเก็บ
ไม่เยอะด้วยนะคะ ไม่เยอะ
โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เพราะกระเป๋าพร้อม แค่หล่นติดขา สุดยอดนะ
แค่มันหล่นติดมาเฉย
เออ ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ปาด
ๆอุ้ยเต็มหมวกเลย
ตั้งใจฉันแย่งไผบ่เป็น
โอ้โห
หัวลุกความนี่ เป็นพิธี
บวชเสร็จแล้วครับมาถ่ายรูปหน้าโบสถ์กันนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปกันดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานบวชวันนี้ เข้าไปบวชในโบสถ์ แล้วก็ ไป รับศีลพรด้วย การบวช ในของไทยเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ดีมีจุดประสงค์อีกอันนึงก็คือ เป็นวันรวมญาตินะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นแบบ ห้าปีสิบปีเงี้ยในงานนี้ก็เจอกันหมดเลย มาร่วมงานกันหมดเป็นการรวมญาติ แล้วก็ให้ลูกหลานได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ เพื่อที่จะให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์นะครับ ตามความเชื่อของศาสนาพุทธ แต่ก็คือสิ่งที่ได้เลยก็คือการรวมญาตินี่เอง เดี๋ยว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ เป็นคลิปการท่องเที่ยวนครศรีธรรมราช บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
One, two, three, four, five, six, seven, eight.